นั่นนะ อันนี้ด็อปปี้ ด็อปเปอร์ครับ อันนี้มันเป็นขี้กระตือกนะครับ ไม่ได้เอายาถ่ายพยาธิมามัน อันนี้ไอ้เจ้าดำครับ คุมฝูงครับตัวนี้ <laughs> อันนี้ลูกครับ ลูกหลานบักดำนะครับผม ลูกชายนอนครับ พอดีมาตั้งแต่ไปซื้อของตลาดนะครับผม อ่ะ นั่น ลืมซื้อขั้วหม้อแบตมาอีกแล้ว <laughs> สิเรื่องลืมซื้อขั้วแบตเตอรี่มานะครับผม ลูกชายบอสนอนครับ ไปนะ <laughs> คนดังปึ้งครับผม ฮะ ว่านะ ต้องเช็คก่อนว่าพร้อมบ่พร้อม <laughs> ว่ามุมได้บ่ครับผม พอดีขี่รถมาฮอดนะครับ พ่อก็ได้ทำการล้างรถนะครับ สิ้นสุดงานรับจ้างงาน เอารถกลับลัง เอารถเข้าลังนะครับผม ก็ได้ล้างรถไว้นะครับ ว่าจะเป็นรถเกี่ยว รถไถนะครับ เนี่ย ที่ผมมักจอห์นเดียร์ก็คือสีครับ สีเพิ่นบ่ค่อยตกนะครับผม แล้วก็สีสวย มันเข้ากันดีครับ เขียวเหลือง มันตัดกันดีนะครับผม โดนปีไปก็สีบ่ค่อยตกครับ เนี่ย เบื้องล่างออกมามันเป็นเขียวเหลืองสวยครับ ขนาดสีจืดไปแล้วเด้ครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ ค่าแค่อยู่กับบ้านครับ <laughs> เท่าใดนี่พ่อ ค่าล้างเท่าใดนะ ค่าตัวแพงบ่ <laughs> นี่ปั๊มไอ้ฉีดน้ำครับ ครับผม มาจอดนี่บ่แม่นหยังเด้ครับ ไว้ฉีดล้อรถกระบะพร้อมนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนะครับ พอดีมาฮอดลูกชายนอนก็เลยบ่อยากติงคิงครับ เลยนั่งอยู่ท่านั้นเลยนะครับผม ให้นอนจักงีบก่อนนะครับ ว่านะ <laughs> แม่นหยัง บ่ต้องแอก บ่ต้องแอก บ่ต้องมาหามุม คนผู้ให้เฮ็ดได้บ่ผู้ให้ดอก <laughs> นะครับผม มื้ออื่นก็มีโครงการนะครับผม ว่าสิไปไอ้บ้านหัวนานะครับ เอาตีนตะขาบไปใส่รถลูกอ๊อดเฮานะครับผม ลูกอ๊อดจอดอยู่ข้างในนะครับ เอาตีนตะขาบใส่ลูกอ๊อดไปย่ำตมนะครับผม แล้วก็เอาพี่จอนไปพร้อมนะครับ เอาไปเบิ่งกัน ไปดูแลกันนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับผม แล้วผมจะย้ายรถกันไปถึงเบิดสองสามคันครับ อยู่นั่นประมาณ 30 ไร่ 40 ไร่ก็หว่านคิดว่ามื้อเดียวสิบ่แล้วครับ ถ้ามีน้ำก็สิหว่านตมนะครับ ถ้ามันแห้งก็สิหว่านแห้งนะครับ ง่ายๆ กันเลยนะครับผม หาเครื่องถ้อยเครื่องหยังไปพร้อมนะครับ ไปถิ่มสมอลงพุ้นประมาณ 2 มื้อครับ ไปกางเต็นท์นอนอยู่พุ้นนะครับผม ผมก็ไปหาเกี่ยวหญ้ามาตุนไว้ให้งัวแล้วครับ งานรับจ้องรับจ้างนี่แคนเซิลเบิดแล้ว ที่ผมไถไว้ งานปั่นเสี่ยเมฆนำปั่นบ่ทันก็ค้างคากันอยู่จั่งซั้นล่ะครับ โอ้ ปวดหัวเลยครับพี่น้อง บ่มีแนวปั่นนี่คาคอเจ้าของครับ ผมไปไถไว้สองสามเจ้า เจ้าละประมาณ 6-7 พันนะครับ 6-7 พัน แต่ว่ามันรวมค่าไถพร้อมนะครับ รวมค่าปั่นพร้อมนะครับผม มันก็ครึ่งต่อครึ่งแหละครับ แต่ว่าฝนตกมาแล้วมันปั่นบ่ได้ครับบัดนี้ ก็คิดว่าก็สิได้อยู่สภาพนั่นแหละครับ เฮาบ่มีลอตเตอรี่ บ่มีแนวปั่นเด้นะครับ มันได้ ผมก็เก็บแต่ค่าไถผมมาก็พอนะครับ นี่ มื้ออื่นก็สิย้ายไปสองสามคันนะครับผม ไปตัดหญ้าคันแทพร้อมนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม คลิปส้มครับพี่น้อง อย่าบอลมาพ่อ อ๋อ มาสิล้างล้อครับ เดี๋ยวเอารถหยาบอยพ่อให้ไปก่อน นะครับ เดี๋ยวถอยแป๊บนึงครับ โอ้ ลมแฮงอะ เดี๋ยวลงไปจอดพุ้นก็ได้ เดี๋ยวยังค่อยล้างมันนะครับผม นี่ลงมาจอดนี่ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ข้างล่างเป็นคอกงัวครับ ครับ โอ้ ลม ว่าพายุหนักเลยครับช่วงนี้ วันที่ 28 นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 27 แล้วนะครับ พู้นนะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่บ้านผมครับ เบิ่งครับ ห้วย ตื่นแล้วเว้ย <laughs> ครับ นี่ ตอนนี้แม่ก็ยังบ่ทันได้มาจากขายของครับ ซึ่งปกติแม่ลาวมาก่อนครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานทางใดเด้ อยู่แต่บ้านนะครับผม คุณแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มานะครับ ครับผมบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ ติดผู้นะครับเนี่ยผู้ใกล้ๆได้ครับเนี่ย เห็ดหน่อไม้พวกนี้ กอยพวกนี้ครับ อยู่ใกล้บ้านผมเองนะครับ นี่ครับ ไม่ยังก็เพาะ <laughs> รถพิกอัพขี่ไล่เตี้ย เอามาจอดใกล้รถคันบักงาม เพราะว่าสิให้ล่างล้อน้ำอยู่ไหม <laughs> คุยกันก่อน <laughs> ต้องคุยคาตัวกันก่อนวะ พอได้ล่างตุนวันบ่ อันนั้น
บ่โอ้ล้างบ่แล้วจ้า ก่อน
ครับ
แต่ว่าทาง
มีน้ำสีดอกสีดอกเลยนะครับ พอดีมันเยื่อมครับรถผมมันเยื่อมออก ไอ้ ตัวยกใบมีดดันหนามันนะผม ก็ว่าสิ ลื้ออย่าเปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนหยังมันใหม่ครับ ก็เลยว่าสิ ไปลุยงานหัวหน้ามากครับเราก็ หยุดงานตรงนั้นก่อนนะครับผม ค่อยสิทำการเช็คทำการซ่อมไว้นะครับ รถชีพเดี๋ยวนี้ก็ ยกคีบบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้ บ่นะ ใจยาวขนาดเลยครับ นี่แต่ขั้นห่างๆครับ <laughs> มันเก่ามันเฒ่ามากเป็นอาการนี่แหละครับ แต่กี้แต่ก่อนก็ว่ามันระดับพระเอกนางเอกแล้วครับเนี่ย ครับ น้องบอสครับ เป็นยังระบัด ไว้เขา โอ้ล่างดักมันครับ <laughs> ล่างดักปาดก้นมา แต่ก่อนนี่5310ผม ที่ว่าได้ขยายฐานล้อหลังออกนะครับ แต่ก่อน เพื่อนนะ <laughs> เทสระบบครับ <laughs> ทดสอบระบบครับ เยี่ยมออกไปแล้ว <laughs> น้ำมัน ฮะ ง่ายขึ้นผู้ว่ารถไถแล้ว
ขี่ด้วย มากอยู่เนี่ย ถามมากแค่
มากแล้ว ดูนะ เอารีวิวเมียให้เบิ่งนะ <laughs> ก็ผู้ให้
โอ้ย
ย่าอยากเข้ากล้องแล้วเจอ แว่น ครับผม แต่ก่อนนี่เป็นรถคีบนะครับผม2คันเลยนะครับ ผมมีรถคีบอ้อยอยู่2คัน รถไถอีก2คันนะครับผม ตัวนี้ก็ติดคีบตัวนี้ก็ติดคีบ นะครับผมแต่ก่อนนี่ยังบ่ทันได้ปลูกอ้อยครับ ซื้ออ้อยล้านก่อนนะครับผมซื้อมัน ซื้ออ้อยอยู่กับล้านนะครับผม แล้วก็เลย หันมาปลูกนะครับผมปลูกผมก็เลยถอดชีพออกคันนี้เอาไว้ถ้าไถถ้าปลูก ถ้าทุกอย่างที่ป่าทานะครับผมคันนี้คีบอย่างเดียว คีบทั้งล้านทั้งตักมัน ทั้งคีบอ้อยในไฮคันเดียวนะครับผมแล่น มาซักหัวความก็ไปก็มาครับ ซึ่งรถไถผมก็ได้ขายออกไปแล้วครับคันหนึ่ง นะครับ ก็เลย เริ่มยู่โตแล้วครับคู่มือเนี่ยก็ คันนี้เอาไว้ไถไว้ ลากนะครับผมคันนี้เอาไว้คีบ แต่ก่อนเนี่ยมี3พ่วงครับ ตัวนี้พ่วงหนึ่งครับ คันนี้มีประวัติด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเบาสู่ฟังอยู่ <laughs> เป็นอย่างคือบ่อยากขายมันนะครับเก็บไว้เป็นอนุสาวรีย์ไว้นี่แหละครับ เนี่ย มีพ่วง 3M มีพ่วงฟูโซอีกนะครับ แล้วก็มีหัวลาก ฟูโซนะครับแต่ว่ามีอย่างแต่รถมือสองนะครับพ่วง3พ่วงก็ได้ มี10ล้อ F17 อีกนะครับผม ครับ10ล้อเมซูอีกนะครับผม เลย สู้บ่ไหวครับ สู้บ่ไหวกับเศรษฐกิจ แบบนี้นะครับ ช่วงที่ขาลงคักๆเนี่ยช่วงนั้นรู้สึกว่าเฮ็ดอ้อยคักๆเนี่ย มันขาลงนะครับ รู้สึกว่าอ้อยนี่สิประมาณตันละ500ครับ <laughs> ตันละ500บ่ได้หยังเลยนะครับ บ่ได้หยังเลยแล้วก็น้ำซ้ำมาแบกบ่ได้อีกครับรถพ่วงผมเนี่ย3พ่วงแบกบ่ได้ทั้ง3นะครับ เนี่ยก็เป็นอันว่าไปบ่รอดนะครับผม เลยหันมาเฮ็ดแบบพอเพียงดีกว่านะครับเฮ็ด ซ้ำ กำลังเจ้าของเฮ็ดได้นะครับผม ขั้นใดที่มันจำเป็นจะเอาไว้ใส่ครับ ว่าถึงว่ามีงวดบ่ก็มีครับ รถฉีบเฮามีงวดนะครับผม เห็นเท่าๆแบบนั้นก็มีงวดได้ครับเท่าๆแบบนั้น งวดเดือนละ 4,700 นะครับผม 4,700 ยังอยู่ประมาณ 11-12 งวดครับ ซึ่งพี่สาวผมก็ ใกล้จะมาแล้ว ผมก็ได้ดูแล ต่อไปนะครับผม เหลือประมาณ 4-5 หมื่นครับถ้าผมมีเงินก่อนผมอยากไปปิดอยู่ นะครับผม แต่ว่าเขาก็ได้ใส่ใจหลายอย่างคือว่าล่ะนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะผม memory card แบต ไอ้กล้องผมก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ คลิปนี้บ่มีอย่างไร ครับผมมา ปล่อยมาชิโมสู้ฟังเลยเชียว นะครับผม พอดีมากได้ซื้อของเห็นพ่อล้างรถก็เลย ถ่ายคลิปพอดีครับ นะครับผมไปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเข้าไปนะครับผมเรา พร้อมเข้าไปฝาก เข้าไปกดติดตาม Facebook ส่วนตัวของผมนำนะครับคมทะเนศนะครับผมพิมพ์เข้าไปคมทะเนศเว้นวรรคไปยันหน่อยแล้วก็จุดนะครับผม กดติดตามเข้าไปก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ผมกับสีขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty.